สวัสดีเด้อทุกคน ก่อนจะเข้าไปชมคลิปของน้ำผึ้งเนาะ ฝากทุกคนกดติดตามให้เด้อ ตอนนี้น้ำผึ้งกับพ่อแม่แล้วก็เอื้อยเนาะกำลังจะไปจีนกันเด้อ โดยนี่เรามาขึ้นมาถึงอ่ะสถานีรถไฟแล้วเนาะ ตอนนี้พ่อแม่ก็นั่งอยู่พู้นนั่งไกลๆพู้นแหละ ถ้าเพิ่นเปิดอยู่เนาะ ถ้าเพิ่นเปิดประตูเพิ่นยังบ่เปิดเทื่อ เพิ่นต้องเติบอ่าเปิดอยู่นี่ <laughs> ประมาณอ่ะแปดโมงครึ่งเนาะเพิ่นสิเปิดให้นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในจะถ่ายบรรยากาศข้างในของสถานีหลวงพระบางให้เบิ่งให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ กำลังเดินทางไป บ่เต็มเด้อ นี่ต่อคิว ต่อแถวเนาะบ่แม่นต่อคิว นี่ต่อแถวกันเข้าไป อันนี้ โดย ตัวที่อยู่ทางหน้าเรานี่จะเป็นอ่าด่านบ่อหานเด้อ อันนี้เรากำลังจะเข้าไปด่านบ่อหานกันเด้อ นี่โรงแรมของคุณหมิงเด้อ อันนี้จะมีสองห้องเตียงนอน นี่บอก เออสองเตียงนอนแต่แล้วบอกผิด นี่โคตรงามเลย หรูหราอลังการ นี่มีบอนนั่งจิบ จิบซา จิบจิบเดเดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องน้ำมันดู เป็นจังได ห้องน้ำเพิ่นเดี๋ยวประตูเปิดได้บ่นี่ <laughs> โอ้ในห้องน้ำโอ้อลังการใหญ่ขนาดเลย นี่บอกเลยว่าโอเคอยู่เด้งาม อันนี้ห้องอาบน้ำเนาะ อันนี้ห้องอ่าห้องซักโครกโอ้เพิ่นจะแบ่งเป็นสองห้องเด้ออันนี้ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันมื้ออื่นเช้าเด้อ บ๊ายบาย ขอพักผ่อนก่อน ตื่นแต่เช้า ตอนนี้ห้าโมงครึ่ง หลังจากตื่นนอนแล้วเนาะเราก็ไปล้างหน้าล้างตาเนาะ เตรียมตัวออกเดินทางต่อ นี่เซลฟี่กับอีแม่ก่อน อันนี้เรามาฮอดแล้วเด้อ มันเป็นวัดของเจ้าแม่กวนอิมเด้ออันนี้นะ ต้าลี่แล้วเนาะ แล้วก็วัดอันนี้จะเป็นวัดของเจ้าแม่กวนอิมเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งข้างในว่าเป็นอะไรกัน นี่ อันนี้จะเป็นทางย่างขึ้นไปกันถึงเด้อ อืม นี่นะอ่าเจ้าแม่กวนอิมเนาะ ที่เพิ่นมาไหว้มาขอพรกัน นี่ และนี่ก็เป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมซึ่งสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถังเนาะ และเป็นวัดที่มี ปฏินธรรมที่ยอดเยี่ยมแห่งเมืองต้าลี่เลยเด้อทุกคนเลย บอกได้เลยว่าถ้าเราได้มาเห็นตัวจริงนะมันจะงามกว่าอยู่ในรูปนี่เป็นหลายเท่าเลยเนาะ ນີ້ເດ້ທຸກຄົນ ມາພາພາທຸກຄົນມາເບິ່ງຫ້ອງນ້ຳນຳກັນ ນີ້ ຫ້ອງນ້ຳຢູ່ຈີນ ອ່າ ຢູ່ສາທາລະນະເພິ່ນກໍຈະປະມານນີ້ເດີ້ ຫຼັບຕາແລ້ວກໍທຳສຳພາລະຂອງຕົວເອງ <laughs> ແບບນີ້ເລີຍເດີ້ <laughs> ແລ້ວແຕ່ສະດວກເລີຍເນາະຈັ່ງຊີ້ນະ ເອີ ຫ້ອງນ້ຳຢູ່ຈີນກໍຈະເປັນປະມານນີ້ເດີ້ ຄິດວ່າມັນຈະມີແຕ່ຢູ່ໃນໜັງຫຼືວ່າໜັງແອໃນຄລິບທົ່ວໄປຊີ້ນະ ແຕ່ອັນນີ້ເປັນເລື່ອງຈິງເດີ້ ແລະນີ້ອ່າຈະເປັນອ່າເມືອງເກົ່າຂອງເມືອງຕາລີເນາະ ຂ້າງໃນເພິ່ນຈະຂາຍເສື້ອຜ້າ ແລ້ວກໍຈະມີພວກປາລາແຄແລ້ວກໍຂອງກິນເດ້ ພວກໝວກພວກຫຍັງເນີ້ຍເພິ່ນຈະຂາຍຢູ່ໃນນີ້ໝົດເລີຍ ນີ້ ແຕ່ໂຊນທີ່ເຮົາມານີ້ຈະເປັນພວກເສື້ອຜ້າເນາະ ນີ້ຂອງທີ່ລະນຶກ ຖ້າກັບບ້ານຊີ້ນະ ຢາກຊື້ໄປກໍໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມີພວກນ້ຳຕຸກນ້ຳເຕົ້າເດ້ ນີ້ນະທຸກຄົນ ອ່າ ຕາມທີ່ຮູ້ມາເນາະ ເພິ່ນຈະວ່າບ່ອນນີ້ຈະເປັນບໍ່ນ້ຳມັງກອນສີແດງເນາະ ຈະຈະມີມັງກອນທັງໝົດສີ່ ສີ່ ສີ່ຕົວ ທີ່ຈະຢູ່ເຝົ້າຜັກກາດວ່າຊັ້ນ ຍ່າງເຂົ້າມາຂ້າງໃນນີ້ນີ້ກໍຈະເປັນອ່າເສັ້ນທາງຍ່າງເນາະ ແບບນີ້ໄດ້ເນາະ ໂອເຄ ກໍຈະມີພວກອ່າຮ້ານຄ້າຂາຍຂາຍເຄື່ອງປະດັບເດ ແລ້ວກໍອັນນະອ່າພວກຂະໜົມພວກຫຍັງ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນພວກອັນຂາຍເຄື່ອງປະດັບເດີ້ຢູ່ໃນຂ້າງໃນນີ້ນະ ທາງທີ່ເມື່ອກີ້ເຮົາຍ່າງມາຈະເປັນອ່າເສັ້ນຢູ່ລຸ່ມນີ້ເນາະ ດຽວຈັກໜ້ອຍເຮົາຈະພາທຸກຄົນຍ່າງໄປຊື່ໆທາງໜ້າໃຫ້ວ່າເພິ່ນຈະມີຫຍັງຂາຍເດ້ ນີ້ເມືອງເກົ່າຕົວນີ້ບອກເລີຍວ່າໃຫຍ່ຂະໜາດນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າໃຊ້ເວລາຍ່າງປະມານໜຶ່ງຊົ່ວໂມງຊິທົ່ວບໍ່ນີ້ ແຕ່ວ່າບ້ານເມືອງບ້ານເມືອງອ່າທີ່ຢູ່ນີ້ນະຈະຍັງຍັງຍັງເຂົາຍັງຖືເປັນເມືອງເກົ່າເນາະ ແລ້ວຍັງຮັກສາວັດທະນະທຳຄືກັນເດີ້ອັນນີ້ ພາຍຫຼັງທີ່ຊົມເມືອງເກົ່າຂອງເມືອງຕາລີແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍເດີນທາງໄປຕໍ່ເນາະ ອາຫານຍາມແລງມື້ນີ້ເດີ້ເປັນອ່າສຸກີ້ເນາະ ສຸກີ້ປາແຊລມອນ ນີ້ຂ້າງໃນນີ້ເຂົາເຂົາເຈົ້າມີພໍ່ໝໍເດ້ ແມ່ໝໍ ແມ່ໝໍ ຢາກດູດວງກໍດູໄດ້ເດີ້ ເບິ່ງໄດ້ເດີ້ <laughs> ເບິ່ງວ່າຢາກມີຄູ່ບໍ່ ຫຍັງປະມານນີ້ນະ ເອີ ນີ້ ແລ້ວອ່າໂຊນນີ້ຈະເປັນອ່າໂຊນທີ່ເພິ່ນອ່າເຮັດໃຫ້ນັ່ງນັ່ງເນາະ ນັ່ງອ່າກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກິນຂະໜົມອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ ອືມ ໂອ້ຍນີ້ ອັນນີ້
沸腾着的，
ໂອ້ຍບໍ່ແມ່ນພະເອກເວີຍ ຄືວ່າຫຼໍ່ຢູ່ແມ່ນພະເອກເວີຍ
Hello，越南、新加坡、
老挝
老挝，
ค่ะ
开心，
เวียดนาม ໂອ້ຫອຍ ງາມດຽວ ອັນນີ້ເປັນບົງໝາລ່າ ໂອ້ຍ ໜ້າແຊບເລີຍ ห้องกินเขาเสียเสียดายแบบกินข้าวอิ่มแล้วนะ เออ เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยว โอ้ เห็นบ่ งามขนาดเลย อันนี้กำแพง โอ้ อันนี้จะเป็นอ่าเมืองเก่าเนาะที่เพิ่นอ่าแต้มอยู่หั้นน่ะจะเป็นเขาจะเอิ้นว่ากำแพงก็ได้หรือว่าสิว่าอ่าเป็นเขาจะแต้มเกี่ยวกับอ่าชนเผ่าผู้น้อยเนาะตอนนั้นแต่อันสมัยตะกี้เพิ่นจะอาศัยอยู่ในอันเมืองเก่าตัวนี้นี่เด้อคนโคตรหลายเลยเด้อทุกคนเบิ่งแหมมี เบิ่งการแกะสลักเอ่อรูปปั้นของเมืองลี่เจียงเนาะของสมัยแต่ก่อน ใหญ่แล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันเนาะไปที่พักกันเจอกันมื้ออื่นเด้อ โดยเนี่ยอ๋อเขาจะขึ้นอ่ากระเช้านี่ขึ้นไปขั้นถึงได้เห็นบ่กระเช้าสีฟ้าหั้นน่ะนี่จะขึ้นไปถึงหั้นใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเนาะ เออ ที่อ่าเขาจะขึ้นอันนี้ขึ้นกระเช้านี่ไปขั้นถึงอะเด้อเห็นบ่
ถ่ายรูปก็ได้แต่ว่า
นั่งกระเช้า นี่ขึ้นแล้วเนี่ยเห็นบ่ทางเจ้าชายหอกก้าเนี่ย เห็นเตี้ยเห็นบ่โอ้ยงามขนาดเลย อยู่ถึงนี่นะลบเลยลบหนึ่งเนาะ
那是木个顶先啊，那是那是结结。
ลบหนึ่งองศา หนาวขนาดเลยแต่ว่าบรรยากาศงามโคตรงามเลยเบิ่งแหม
nó lò nó chỉ lò tòn này đó chọn chơi sáu chơi à thôn này tao chứ là gì lên đó.
และนี่เฮามาฮอดแล้วเนาะขั้นถึงนี่จะเป็นภูเขาหิมะมังกรหยกเด้อขั้นถึงนี่เนาะเฮานั่งกระเช้ามาจะมีความสูงระดับน้ำทะเลประมาณ สี่พันห้าร้อยหก เมตรเลยเด้อทุกคน แล้วก็บอกได้เลยว่าบรรยากาศที่เฮามาขั้นถึงนั่นน่ะลบหกองศาเด้อ บอกได้เลยว่าครั้งแรกที่ว่ามาเจออ่าบรรยากาศแบบหนาวๆแบบนี้นะเนาะ ถ้าผู้ใดอ่ะบ่บ่เคยขึ้นหรือว่าบ่เคยเจออากาศหนาวๆซี้เนาะอ่าแนะนำให้บ่ขึ้นดีกว่าเนาะเพื่อความปลอดภัยของแต่ละคนเนาะแล้วก็ผู้ที่มีอายุนะ เพื่อความดันแล้วก็หัวใจนี่เนาะอยู่ขั้นถึงนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างอ่าหายใจยากหน่อยหนึ่งเด้อ ถ้าผู้ใดเป็นโรคหัวใจก็แนะนำให้อยู่ลุ่มท่า ນີ້ ມາຮອດແຕ່ຂານີ້ເດີ້ ພາທຸກຄົນມາຮອດແຕ່ຂານີ້ ເມື່ອຍແຮງ ແຕ່ວ່າວິວອັນນີ້ງາມເດ້ ໂຄດງາມເລີຍເດີ້ ຢູ່ເທິງນີ້ແຮງຮ້າຍ ລົບຫົກອີກອັນນີ້ ຂະໜາດຫາຂຶ້ນໄດ້ຄັນນີ້ເດ້ນີ້ ໂອເຄ ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍມາກໍລອງມາສຳຜັດເບິ່ງເດີ້ ໜາວຂະໜາດ ແຕ່ວ່າເຫື່ອບໍ່ອອກເລີຍ ຂະໜາດເມື່ອຍເດ້ນີ້ ຈາກນັ້ນພາທຸກຄົນມາທະເລສາບພະຈັນສີນ້ຳເງິນ ຊຶ່ງຢູ່ອີກດ້ານໜຶ່ງຂອງພູເຂົາຫິມະມັງກອນ ຂຶ້ນກັບເມືອງລີຈຽງ ຈາກນັ້ນພາທຸກຄົນມາເບິ່ງໂຊຈາງອິງໂຫ ຊຶ່ງເປັນໂຊທີ່ມີຂະບວນໃຫຍ່ ແລະ ອະລັງການທີ່ສຸດຂອງເມືອງລີຈຽງ ໃນບໍລິເວນອຸທະຍານແຫ່ງຊາດນີ້ເລີຍເດີ້ ແລະນີ້ກໍຈະເປັນການສະແດງຂອງໂຊຈາງອີໂຮ
我是在六龙水山前为你们祈祷祈求。
ແລະນີ້ເຮົາກໍເດີນທາງອອກຈາກລີຈຽງໄປແຊງກຣີລາກັນຕໍ່ເນາະ ແລະນີ້ກໍຈະເປັນວັດກຸຍຊານເນາະ ຂຶ້ນກັບເມືອງແຊງກຣີລາເດີ້ ຕົວນີ້ນະ ຈະເປັນວັດທິເບດທີ່ມີກົງລໍ້ຂະໜາດໃຫຍ່ທີ່ສຸດຂອງໂລກເນາະ ຊຶ່ງອາທີ່ວ່າເຮົາເວົ້ານີ້ກໍເປັນລະຄັງເນາະ ທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດຂອງປະເທດຈີນເລີຍເດີ້ ແລ້ວລະຄັງຕົວນີ້ນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າບອກວ່າຖ້າເຮົາຢາກໄດ້ຫຍັງ ຂໍພອນຫຍັງນະ ສາມາດໄປໝູນສາມລອບໄດ້ ນີ້ເຮົາເຮົາກໍຈະໄດ້ຕາມຄວາມປາດຖະໜາຂອງເຮົາເລີຍເດີ້ ນີ້ພາໄປໄຫວ້ສາບູຮານສະຖານທີ່ສຳຄັນຂອງເມືອງແຊງກຣີລາເນາະ ເປັນເມືອງເປັນວັດສົງຈາງລີ ວັດນີ້ກໍ່ສ້າງຂຶ້ນໃນສະໄໝລາໄລລະມາດ ອົງທີຫ້າ ຊຶ່ງກົງກັບສະໄໝຈັກກະພັດຊັງຊີຮົງເຕ້ຂອງປະເທດຈີນເນາະ ນີ້ເຮົາຂ້າງໃນຂອງວັດເນາະ ກໍຈະເປັນປະມານນີ້ເລີຍ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າ.
ໂອ້ ເຫັນບໍ່ ບໍ່ຮູ້ວ່າໜາວບໍ່ <laughs> ແຕ່ວ່າທາງອ່າ ຢູ່ຢູ່ໃນວັດອ່າໄທທິເບດນີ້ເນາະ ນີ້ເຫັນບໍ່ ເປັນນ້ຳແຂງເລີຍ ນ້ำແຂງເລີຍນີ້ນະ ນີ້ອັນນີ້ຈະເປັນລະຄັງຂອງວັດໄທທິເບດເລີຍ ແລ້ວອ່າວັດຕົວນີ້ນີ້ ເຂົາຈະວ່າອ່າບັนจุ มี หนึ่งพันหกร้อย องค์เนาะที่อยู่ในวัดตัวนี้นี่ ຫຼັງຈາກທີ່ທ່ຽວຊົມວັດນີ້ແລ້ວເນາະ ຈະພາທຸກຄົນໄປທ່ຽວອີກຈຸດໜຶ່ງ ຊຶ່ງເປັນຈຸດໜຶ່ງທີ່ສຳຄັນເລີຍເນາະ ຊຶ່ງເປັນຫ້ອງແຄບເສືອກະໂດດເນາະ ຊຶ່ງເປັນສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວທີ່ສຳຄັນເນາະ ແລະເປັນສະຖານທີ່ແຫ່ງໜຶ່ງທີ່ໄດ້ຂຶ້ນຈົດທະບຽນຂອງຢູເນສໂກຂຶ້ນອີກດ້ວຍເດີ້ ແລະທຸກຈຸດໃນຫ້ອງແຄບເສືອກະໂດດນີ້ເນາະ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຍັງອີກຫຼາຍໆຈຸດທີ່ວ່າງາມເນາະ ແຕ່ເຮົາຈະພາໃຫ້ທຸກຄົນມາເບິ່ງພຽງແຕ່ຈຸດເດັ່ນໆເທົ່ານັ້ນເດີ້
Cho tết thôi. โอ้ยแล้วพอเอ้ย
ຈາກນັ້ນພາທຸກຄົນມາຂໍພອນທີ່ວັດຢວນຖົງ ຊຶ່ງເປັນວັດທີ່ໃຫຍ່ແລະເກົ່າທີ່ສຸດຂອງຄຸນໝິງເລີຍເດີ້ ຊຶ່ງສ້າງຕັ້ງຕັ້ງແຕ່ສະໄໝລາຊະວົງຖັງ ມີອາຍຸຫຼາຍກວ່າ ໜຶ່ງພັນສອງຮ້ອຍ ກວ່າປີເລີຍເດີ້ທຸກຄົນ ແລ້ວກໍຂ້າງໃນວັດນີ້ເນາະ ມັນຈະຄ້າຍບົດທີ່ເຮົາເບິ່ງໜັງຈີນຫຍັງປະມານນີ້ເລີຍເດີ້ ຮູບຮ່າງລັກສະນະ ແລ້ວກໍໃນວັດນະ ຊົງບ້ານນີ້ຫຍັງກໍແມ່ນ ໝົດເລີຍ
ว่าอ้นหนังเดีย เนี่ยตัวบอลเจเที่ยว
เออเดี๋ยวนี้ชักเกิดชู
刚刚是老，你主要还是爱路啥个？
เออ
俺这蛮个事，蛮个事，就要俺俺了喏。
啥子？啥子都拢该帮 oxy oxygen OK และนี่แหละก็คือความฝันของข้อยเนาะ ว่ามื้อใดมื้อหนึ่งอยากพาพ่อกับแม่มาเที่ยวเนาะซึ่งข้อยก็เฮ็ดได้สำเร็จแล้วเด้อทุกคน แล้วทุกคนล่ะ อยู่คุนหมิงเนาะก็อันเขาเจ้าจะมีรถถีบหรือว่ารถไฟอ่ารถจักรไฟซี้นะให้อ่าให้นั่ง แต่เราต้องสแกนอ่า คิว อาร์ code ของ WeChat เนาะเอ่อระยะเส้นทางที่เราต้องเสียค่ารถถีบหรือว่ารถไฟเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าระยะทางที่เราจะไปเนาะถ้าเรามาบ่มีรถซี้นะเราก็สามารถเอารถถีบหรือรถอ่ารถจักรที่เพิ่นจอดซี้ก็ได้เด้อนี่เราบ่อนนี้จะเป็นอยู่ต่อหน้าวัดที่อ่าตรงนี้เลย ไม่มีเมืองลาวไม่มีเด้อ
ไม่มีไม่เคยเห็นเลย
เมืองจีนนี่ ต้องใส่ต้องใส่ใส่น้ำเกลือให้อ่าต้นไม้ด้วย ใส่ปุ๋ย
หน้าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นอะ
อยู่คุนหมิงเด้ออันนี้นะ นี่อยู่บ้านเราบ่มีได้แบบนี้
เป็นหมอยังชอบเป็นอ่ะ
เออ ต้นไม้ใส่เอ่อใส่น้ำเกลือเด้น้ำเกลือต้นไม้เด้นี่
จริงจังบ่เสร็จเนาะ มันจะหาเป็นยัง
จากนั้นพาทุกคนมาเบิ่งน้ำตกใจกลางเมืองคุนหมิงเลยเด้ออันอันนี้จะเป็นน้ำตกขนาดใหญ่เนาะแต่ช่วงที่เรามาเนี่ยจะเป็นช่วงแลงน้ำก็เลยบ่หลายเนาะและนี่ก็ไปเฮียนยิงปืนอุ้ยบ่แม่นเป็นบ่อนลิ้นเนาะ <laughs> หรือว่าเป็นอ่าเครื่องลิ้นที่เราสามารถลิ้นได้เลยเด้ออยู่ในสวนสาธารณะคุนหมิงนี่เลยและนี่โฉมหน้าอาหารเรากินมื้อแลงนี่เขาจะเอิ้นว่าอาหารไตลือเด้อและนี่ก็คือเมืองสิบสองปันนาของประเทศจีนเลยแล้วด้านหน้าของเรานี่เนาะมันจะมีประวัติของมันแดแต่ความละเอียดมันค่อนข้างยาวเนาะขอบ่เว้าดีกว่า นี่อันนี้จะเป็นอาหารของสิบสองปันนาเนี่ยเพิ่นจะปิ้งพวกแมงซ่องแมงสาบบ่อะไร <laughs> พวกอิหยังประมาณนี้นะเนาะเออบ่ค่อยกินเลยเด้แต่เขาจะว่าแซ่บเนาะแต่ราคาค่อนข้างอ่าหนักหน่อยนึงเนาะเพราะว่าพวกนี้เป็นพวกที่ว่าหายากขึ้นหน่อยนึง ຫຼັງຈາກທ່ຽວຊົມສິບສອງປັນນາແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຈະກັບໄປທີ່ພັກເພື່ອຕຽມຕົວກັບບ້ານມື້ອື່ນເດີ້ທຸກຄົນ ແລະທຣິບທ່ຽວຄຸນໝິງ ຕາລີ ລີຈຽງ ແລ້ວກໍຊຽງກາລີລາກັບສິບສອງປັນນາເນາະ ຫ້າເມືອງດ້ວຍກັນເລີຍ ອ່າ ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເດີ້ທຸກຄົນ ຝາກທຸກຄົນກົດຕິດຕາມน้ำผึ้งເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ້.